มานี่ อ่ะถ่ายรูปอ่ะยิ้มเจ็ดตาต้ากัน
มาได้ครับลูกมา
ได้ ได้ได้ขึ้นไปทำไม ฮะ
จะขึ้นโดนไข่
อ๋อดอยปูไข่คะ
กลัวมันปักกระดึงเจ๊จ้ะ
เรามันกลัวมันปัก
แล้วนี่
ต้องค่ะเอามายาย
กลัวมันปักกระดึง
เอา
ปักกระดึงคืออะไร
ปักกระเด็นก็ตกเลยคะ
อันนี้เป็นห้องได้เป็นห้อง เวลามาทำกับข้าวไหนเนี่ย
จ้าจ้าจ้า
ฮะเฮ้ย
ว้ายหอยขึ้นไปทำไมข้างบนเนี่ยน่ะ
เราไปตีมันกันเถอะ เอาไม่ได้
ไม่ได้ลูก
แม่พร
ทำไมมันเอาไม่ได้ทำไมมันอยู่ จะเอาไม้แหลมมา มันกิน นี่ไงไม้แหลม
ค่ะ
ไม้ใหญ่มาก มะม่วงหิมพานต์
ลูกจ๋านี่ไม่เอาไม่ไปไม่ไป
พี่เอ๋ยมานี่ค่ะลูกไม่เอา
ไปหายายหรือหายาย
ไปถ่ายตรงไหนดี ไปถ่ายรูปตรงไหนดี
ตรงนี้ดิผ้าใบเนี่ยไป ลูกเนี่ย นี่ไงลูก
ขึ้นได้ค่ะขึ้นได้ค่ะยายจับให้ ยายจับให้ค่ะ
ไม่เอา
กลัวมันปักกันเลย
โต๊ะกันไหม
เอา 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 ตายแล้ว ตายแล้วดู
เอ้ยทำไมขึ้นขึ้นลงลง
เออดื้อหรือเปล่า ซนไหมคะ
ค่ะ
อ่า
ส้มบ้าง แต่จะเอา นอนสีส้ม มีครบทุกสี จะเอาสีชมพู สั่งเมนูก่อน ใครจะเอาไอติมบ้าง ไอติม เมนูร้าน ของช่ำ ไปตา ซื้อนี่หาหนูเนี่ยซื้อราขายของ ดูข้างนอกได้เด้อ
ร้านอะไรก็
ร้านต้องเขียน
อ๋อร้านเครื่องเขียน นิทานเรื่องอะไรครับ
หนูนี้ค่ะ
หนูนี่เหรอหนูชอบดูเหรอลูก แล้วพรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหมเนี่ย
พรุ่งนี้ไม่ไป
ของหนูไปวันไหนวันอังคารเหรอ
วันพุธ
วันพุธเหรอหนูอ่ะ หนูอยู่กลุ่มอะไรกลุ่ม A ใช่เหรอ
กลุ่มสอง
เนี่ยเบอร์เนี่ยเดี๋ยวบีเอ็มเดือดแล้วเนี่ย
กลุ่มสองอะลูก อ๋ออยู่กลุ่มสองไม่ใช่กลุ่มหนึ่งเหรอ
อ้าว ใครอะ น้องมาได้กัน
แม่รองเท้า
เอา เดี๋ยวเก็บไปจะเหยียบหาเลย
เล่นกับพี่ลูกเล่นกับพี่เล่นกับพี่เล่นกับพี่
เปิดมาหากันว่าเป็นกัน เดินทางกันไปเหี่ย เล่นกับพี่โบนัสนะลูกป่ะ อ๋อ เดี๋ยวไปซักก่อนลูกเอาไปซักก่อน โอ้สองคนนี่มาป้ากันนะ ไม่น่ะ ไปไหน จะไปไหน จะไปไหน